ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำนะฮะ เดือนนะฮะที่เราผลิตขึ้นเอง ในฟาร์มไส้เดือนนะฮะ bedding เป็นขี้วัว
นะครับ นักเกษตรดนตรีนะครับวันนี้เจอกันอีกวันหนึ่ง วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การสร้าง หลังคานะครับหรือ การป้องกันน้ำฝนนะข้อดีของการ คลุมหลังคาพลาสติกแบบนี้นะครับ 1ก็คือว่า ถ้ามีฝนตกแบบนี้เนี่ยมันจะไม่กระทบกับ ผักของเราโดยเฉพาะ ตอนที่มันต้นเล็กๆแบบนี้นะฮะ ถ้ามันโดนฝนเนี่ยหนักๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียหายได้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าการที่เราสร้างหลังคาเนี่ย มันอาจจะ มีต้นทุนเพิ่มอีกสักหน่อยแต่มันจะมีข้อดีในเรื่องของการ ควบคุมนะครับปริมาณน้ำฝนนะฮะซึ่ง อย่างในพื้นที่ที่มีน้ำฝนเยอะเนี่ยอย่าง สังขละบุรีเนี่ยนะฮะสังเกตนะครับว่าฝนเนี่ยจะตกแทบทุกวันเลยนะฮะ มันจะทำให้การควบคุมปริมาณน้ำเนี่ยยากนะครับ อย่างวันนี้เราก็จะไม่รดน้ำนะครับเราก็ปล่อยให้มันโตนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น Red Cross นะครับข้างในเป็น Green Oak นะครับเพิ่งลงไป ก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมดูแลเรื่องของปริมาณน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งผมจะ ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยเรา กว่าจะเพาะกล้าได้นะฮะ มันก็ใช้เวลานานละ7วันแล้วต้องมา สูญเสียกับ ฝนนะฮะที่ตกลงมานะจะทำให้ ต้นกล้าตายได้นะครับผมก็ใช้นี่ฮะระบบสปริงเกอร์นะครับเป็น หัวผีเสื้อนะครับให้น้ำก็จะควบคุมการให้น้ำไม่ให้มัน มากเกินไปนะฮะ โอ้นะฮะโอ้โหเดินไปโรงเรียนกันเลย นี่นะครับโครงสร้างที่ใช้ทำ หลังคาก็คือไม้ไผ่นะครับเพราะว่า ไม้ไผ่เนี่ยหาง่ายนะครับในพื้นที่ ก็ไม่มีต้นทุนอะไรมากส่วน พลาสติกที่ใช้หลังคานี่ก็อาจจะ หนาสักหน่อยนะครับประมาณสัก ประมาณเบอร์ที่ผมซื้อประมาณสักเบอร์ 1หรือเบอร์2เนี่ยแหละนะครับผมจำไม่ได้นะฮะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ผืนนี้นี่ ซื้ออยู่ที่ประมาณ300 บาทนะฮะ300 บาทซึ่งให้ ความกว้าง 4 เมตรนะครับยาว 6 เมตรนะฮะก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็นี่ทำเป็นราวตากผ้าไว้เลยนะครับเผื่อว่า ซักผ้าจะได้ตากผ้าไปในตัว นะฮะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับการดูแลผักนะครับไม่ให้มันเสียหายตอนหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปลูกผักสลัดได้ ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อน นะครับถ้าในหน้าร้อนเนี่ยถ้า ปริมาณแสงแดดมันเยอะเกินไปเราจะต้องใช้สแลนคุมนะฮะข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แสงมันมากเกินไปแต่ตอนนี้แสงน้อยมากเพราะว่าฝนเนี่ยตกทุกวันนะครับในช่วง เดือนตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะครับแสงจะ ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะฮะอาจจะทำให้ผัก ยืดนะฮะสักหน่อยหนึ่งแต่ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ อันนี้ก็ลงไว้ได้ประมาณวัน2วันละนะฮะวัน2วันละเนี่ยถ้าโดนฝนแบบนี้นะครับ 2-3 วันรับรองว่า ตรงนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับการสร้างหลังคาพลาสติกคลุมนี่ผมถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนให้ความ สำคัญกับตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะฮะ อาจจะเพิ่มต้นทุนหน่อยแต่ผมคิดว่ามัน ระยะยาวนี้ผมว่าใช้ได้ประมาณสัก2 ปี2 ปีนะฮะ2 ปีแล้วซ่อมแซมก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนประมาณ 600-700 บาทนะครับรวม ค่าแรงในการ สร้างโครงสร้างด้วยนะฮะไม้ไผ่ นะครับแล้วก็ผ้าพลาสติกลวดเนี่ยฮะอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เรายึดกันด้วยเชือก เชือกแล้วก็มีลวดนะครับที่ยึดอยู่นะฮะ ไม่ยากนะครับการทำก็อย่างที่เห็นนี่ก็ไม่ยากนะถ้าใครมี ฝีมือทางด้านงานไม้เล็กๆน้อยๆนี่ก็สามารถทำได้แล้ว นะครับเลือกไม้ไผ่ตรงๆหน่อยนะฮะ ก็ปลอดภัยนะครับในขณะที่ ปริมาณน้ำฝนมันเยอะเกินไปอาจจะทำให้รากเน่าด้วยอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องของเชื้อรานะครับที่จะตามมานะฮะ ผมใช้ จุลินทรีย์หมักนะครับฉีดคลุมทุกวันนะครับเพื่อ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราเพราะว่าเชื้อราเนี่ย มันจะถูกจุลินทรีย์นะครับจับกินนะฮะจับกิน จุลินทรีย์ก็จับเชื้อรากินด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับนักเกษตรดนตรีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะฮะจะทำอัพทุกวันเลยนะครับสวัสดีครับ